ไปถ่ายรูปกัน พอดีป้าเจอคาเฟ่เลียบด่วนรามอินทราดูเท่ดีเป็นสไตล์ steampunk ชื่อ Davin cafe ในร้านจะตกแต่งแบบสไตล์ปูน loft ๆหน่อย ผสมกับพวกโครงเหล็ก ร้านก็เลยดูวินเทจแต่ก็หรูหรา แล้วก็เท่ๆดีนะ เหมาะกับโจทย์ถ่ายรูปและการแต่งตัวของหลานสาวของป้าวันนี้มากๆ คือเป็นลูกคุณหนูดูติด glam ตอนที่ป้าไปเป็นช่วงคริสต์มาสนะ ร้านเขาเลยแต่งเข้ากับเทศกาล อ่ะตามธรรมเนียมก่อนถ่ายรูปก็กินข้าวซะหน่อย อาหารร้านเขาจะเป็นแนวฟิวชั่นนะ นี่เคซาดิญ่าผักโขมของป้าโยเอง ส่วนหลานสาวก็สั่งสปาเกตตี้เนื้อมากิน ตบท้ายด้วยของหวานเค้กอลังการมาก พวกเธอดูเอาเองแล้วกัน เค้กเต็มตู้ไปหมดสองป้าหลานยืนงงในดงเค้กอยู่พักใหญ่ ก็ได้นี่เลยทาร์ตผลไม้กับทีรามิสุมาคนละชิ้น ทั้งอาหารเครื่องดื่มและเค้กป้าว่ารสชาติสมราคานะ มากินอิ่มแล้วก็ไปถ่ายรูปกัน รูปที่ออกมาก็คือดูสวยเท่ดีนะ หรือใครมีที่ไหนแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ